ไม่ลงหูอย่าเอ็กกี้ เอาไหนไหนบอกไม่มีแว่นตา
คิมคิว คิวไป
งานหืมแค่นั้นแหละ
ยืดแล้วเอาเลย ตอนนี้เวลา
มาดิ
จุงว
มาดิ
เอาไปกลับสองคน
ไปกลับนะเดี๋ยวยูออกเดี๋ยวยูออกดิ
ไอ้ แมนยูไปก่อนก็ได้ลูก
ไม่เอาไปอย่างเดียวกลับไปเลย
ไม่มึง
แมนยูไปก่อนเลย
กลับด้วยกลับด้วย
ไปกลับไปกลับ
แมนยูไปก่อนดิแมนยูไปเลย
เอา 10 รอบ10 รอบไป
แมนยูออกเลยไปดิ
ไป
ปึ๊บ ไปอยู่ตามพี่ไปลูกตามพี่ไป โอ้ เดี๋ยวต้อง กลับอึบกลับ
สับอะไรเนี่ยเขาให้ไหวไหล
ไว้ธรรมดาไว้ไหลๆที่ลูกอย่าสับอย่างนั้นนี่ก็เหนื่อยดิ
ๆเดี๋ยวสอนไป
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวน้องสอนให้ไหม
โอ้ย อะไรแค่นี้เหนื่อยไปลูก
ไปอึบ
เออสอน
ไว้ช้าๆจะสับน้ำยังไงงั้นน่ะ เนี่ยว่าน้อง น้องคิว น้องคิว แมนยูตามพี่ไปเร็ว ตามพี่ไปลูก แมนยูครับ คิวหมดแล้วครับ
เฮ้ยไปเร็วจังอ่ะ
เอาชินโจ
เหนื่อยว่ะ
สอนพี่คิวสอนพี่คิวว่าอย่างนั้นไม่ได้เหนื่อยครับ ต้องเอียงหัวมานิดเดียวพี่คิวโจใช้เวลาสอนแป๊บเดียว
ไม่
ไม่ได้ว่ายนะ
พี่อ่ะพี่ขับอย่างเงี้ยมันกินแรงเนี่ยพี่ขับอย่างเงี้ยใช่ไหม เนี่ยพี่ว่าอย่างเงี้ยใช่ไหมโดเข้าไปเมื่อก่อนอ่ะ โอ้ พี่ว่าอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไปอย่างนั้นไม่ได้ลูกกินแรง
เนี่ยแต่พี่ออกตัวไปอ่ะพี่ก็ โอเค
ไปโจตามไป โจตามไปอึ๊บ คิวค่อยๆว่ายช้าๆเป็นสเต็ป
โอเค ดูเวลาออกตัวนะ พี่รออยู่ตรงนั้นแล้วพี่โจดูโจจ้วงนะ
เอาอยู่ ช้าๆลูกช้าๆหันมานิดเดียวอย่างนั้นอ่ะ
เอาทำไม
เอาใหม่เอาใหม่เอาอย่างนี้ไม่ใช่ตีน้ำอย่างนั้น
เดี๋ยวพี่ทิ่มลงอย่างเงี้ย แบบเฉาะลงไปอ่ะ ไม่ใช่ตีอย่างเงี้ย
ตีอย่างนั้นไม่ได้ลูก
เฉาะลงไป
เอาใหม่เอาใหม่เอารอบหนึ่งผ่านไป
รอก่อนเดี๋ยวไหว้ด้วย
เดี๋ยวรอ
อย่างนี้เหรอ
เอียงหูนี่ แหวกน้ำมาตัว ไหนนักว่ายพปร
โจถึงไป
อ๋อ
นี่แหละออกตัวเขาถ้าออกตัวเป็นก็กินขาดแล้ว
เอ็นยูว่ายตามพี่ไปด้วย
ออกตัวแล้วพี่ต้องทำตัวเหมือนโลมาดีดแบบวุบวุบวุบอย่างเงี้ย แล้วโจถีบสองขาเลยอะ ไม่เวลาเขาทดสอบเขาจะให้ดึงอย่างนี้ไว้ใช่ไหมมันจะมีตัวหนึ่งแล้วก็เกาะเนี่ยแต่ออกตัวเอียงข้างไปอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็เกาะไว้มือนึงใช่ไหม พอถึงเวลาเรา ก็จับสองมือแล้วก็ถีบไป
เอายังเอายัง
ก็แบบดีดตัวแบบ อย่างนี้แบบ
เอายังเอาแมนยูด้วยปะค่อยๆไปลูก
แล้วแบบพอมันหยุดไหลเราค่อยจ้วง
ค่อยๆดีลูกไม่รีบค่อยๆเราฝึกว่ายใหม่
หนึ่ง สอง
สิงโตตาม ไอ้แมนยูตามพี่เข้าไปลูก
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่อย่างนี้แหละ
นี่พี่ยืนดูตรงนี้ดำดูตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้แหละอยู่นี่อยู่ตรงนี้ ดูใต้น้ำดูใต้น้ำแป๊บนึง สลิดขาแบบอย่างเงี้ย ไป
มันเหมือนอันนี้เลยอ่ะ มันเหมือนไอ้
เอารอบต่อไปรอบต่อไปเอา
ตอนเรากระโดดมาแล้วเราทำอย่างนี้
คิวคิวครับ คิวครับ
หนึ่ง
คิวไม่ต้องรีบครับค่อยๆไป
หนึ่งสอง
เอาแรงครับเอาแรง ไปคิวไปคิวไปหยุดทำไม
โอ้ไม่ไปเลย
คิวหยุดทำไมไป กลับมาลูก น้องโจกลับมาเลย
อ่า อ่า
กลับมาเลย
อ่า
ไม่ต้องคิวจะช่วงทำไมอ่ะ คิวจะช่วงทำไม คิวไวเอาปอดค่อยๆดี ค่อยๆค่อยๆแหวกน้ำเนี่ยไว้อย่างนั้นเอาไว้เอาปอดก่อนยังไม่ต้องรีบ พี่ น้องคิว ว่ายช้าๆไม่ต้องช่วงดิลูก นี่ เดี๋ยวต้องให้พี่เจมาสอนแล้วเนี่ย
ไม่จ้วงเหมือนโจนะ
ทำให้หายเหนื่อยทำเหมือนที่โจทำเร็วดำน้ำ
เนี่ยพี่จ้วง พี่อยากจ้วงอย่างเงี้ยพี่อย่าลงแบบทั้งแขนอย่างเงี้ย พี่ต้องแบบ พอกวักมาใช่ไหม เนี่ยแล้วพี่ก็งอแล้วก็จุ่มไปอย่างเงี้ยแบบทิ่มลงไปแล้วก็กวาดมาแล้วก็จุ่มลงไป
โจ
ยังไงอะ
มือโจอยู่อย่างนี้ไหมตอนมาอย่างเงี้ยมืออยู่อย่างเงี้ยไหม
ไม่พอ นี้พอจ้วงเสร็จแล้วก็เราก็หันแล้วก็ จ้วง
ช่วงไหนช่วงกองหน้า
ทิ่มลงน้ำอ่ะแล้วก็กวาด
อย่างนี้ปะ
เอาไหมเอาไปไหมเอา นั่นแหละ
อย่างนี้ปะ
ก้มนี่ก้มตัวหัวเราต้อง เนี่ยพลิกมาหายใจนิดเดียวลูกพลิกมาหายใจนิดเดียวเอาไหมป่ะ โจป่ะ ไปรอบต่อไปป่ะลูกป่ะ อยู่ห่างๆกันหน่อยนะไปเร็วไปเร็ว
ว่าอย่างนั้นอ่ะให้ได้เรื่อยๆ
เดี๋ยวมาดูวันทูทูเร็ว อึ๊บ ห่างๆกันหน่อยอึ๊บค่อยๆค่อยๆไม่ต้อง
ไปดิแมนยูไปดิ ไปเลยพอกลับมาแล้วไปเลย
คิวไม่ต้องตีน้ำแรง
เออว่ายไปเถอะ
รู้
เดี๋ยวให้น้องตามก็ได้ แมนยูตามพี่เข้าไปลูก
เนี่ยพี่คิวไปแล้วแมนยูก็ว่ายตามไปเลย
กลัวจะเบี้ยว กลัวเบี้ยวถาม
ค่อยๆนะคิวไม่ต้องหยุดไปเรื่อยๆไปแล้วก็กลับไปปึ๊บ ปึ๊บ
ไปยังอ่ะ
ไปลูกไป ตามไปลูก ค่อยๆฝึกไป คิวแล้วคิวจะหยุดทำไม คิวว่ายไปเรื่อยๆดิลูก แล้วคิวจะหยุดทำไม
จะมาหายใจอ่ะ
ก็หายตอนว่ายนั่นแหละฝึก
เหนื่อย
อย่าหยุดดิว่ายไปเรื่อยๆดิ
ไปเรื่อยๆดิเอาตอนว่ายเนี่ย
เอาให้ถึงฝั่งแล้วค่อยพัก
ขึ้นมาหายใจ
เอาไป
โจสอนพี่เขา
พี่หายใจไม่เป็น
โจสอนพี่เขาหายใจยังไง
ขึ้นมาหายใจนี้
ขึ้นมาพออย่างเงี้ย
มันเข้านะมันเข้า
แล้วก็ ไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันจะเหมือนหายใจปกติแต่หายใจเข้าออกลึก
ยังไงนะ หน้าตุ่มไปแล้ว
ไหนสอน
พอเนี่ยสมมติเอาอากาศเข้าไปใช่ไหม ก็ดึงเข้าไปเยอะแล้วก็
อืม
แบบปล่อยพอลงไปก็ปล่อย
เอานี่หัดเนี่ยฝึกหายใจในน้ำก่อนเอาฝึกหายตาม ไปก่อนเลยลูกไปก่อนแล้วไป ทำนิดเดียวอย่าทำเยอะ
เออทำอย่างนี้แหละมันจะหายเนี่ย
ครับ เอาโจไป ค่อยๆไป ห้ามหยุดนะค่อยๆเราไม่รีบที่คิวช้าๆช้าๆ
ไปไปไปหนึ่งสองสามไป มันอยู่ไป
มา มันอยู่
เฮ้ยอย่าออกให้ตรงกันดิ
ไปโจไป โจไปโจไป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 ลูกไป
มาเร็วเอาใหม่เอาใหม่เร็วเร็ว
ไอ้หัวเนาะ
ครับ
หัวต้องก้มเยอะๆหน่อยต้องก้มกับน้ำแล้วนี่
พี่ห้ามมองด้านหน้าพี่มองพื้นเวลาว่าย
มองพื้น
ก็นั่นแหละที่ห่วงพื้น
แล้วก็พลิกหัวมานิดเดียวมาไว้
แล้วก็เนี่ยเวลาพี่มองพื้น
เนี่ยเอียงหัวมานิดเดียวใช่
แค่นี้พอ แบบไม่ต้องยกมาครึ่งตัว
ห้ามยกหัวขึ้นมาใช่ต้องอย่างนั้นแหละลูก
ไปไหนลองว่ายแมนยูออกห่างๆเลย
ยังอยู่ก็อย่ามานี่ลูก
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ไม่มันอยู่ไปก่อน
อย่าใกล้กันมาก
ไม่เอาพี่คิวไป
ไม่โอ้
ไปสองคนก่อนก็ได้ปะเดี๋ยวน้องตามไป
หนึ่งสองสามไป แมนยูตาม
ไปโจไปโจไป
แมนยูตามไปดิ
โจตามไปลูก